สื่อดังยันลิเวอร์พูลวางให้สมาร์เกฮีเป็นทายาทโดยตรงของเฟอร์จิล ฟานไดค์ท่ามกลางข่าวลือนะว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่มอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับฟานไดค์อีกต่อไปแล้ว ฟานไดค์ยังคงใจเย็นกับสัญญาใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะ มีทั้งแง่บวกและก็แง่ลบมองดีลลิเวอร์พูลกับเฟเดริโก เคียซา นูเยสทำเซ็งแฟนชั่ว 45 ล้านเกมลิเวอร์พูลสยบเบรนท์ฟอร์ดนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ทางด้านของมีการรายงานข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหลังของลิเวอร์พูลหลังจากที่เป็นที่รู้กันดีได้ว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นเคยประกาศแล้วว่าการเสริมทัพผู้เล่นหน้าใหม่ตำแหน่งกองหลังนั้นคือเป้าหมายลำดับต้นของทางด้านสโมสรในการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แต่จนถึงป่านนี้ลิเวอร์พูลยังไม่สามารถจะเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมได้เลยแม้แต่คนเดียวซึ่งนั่นทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างรู้สึกไม่พอใจพร้อมทั้งแสดงความห่วงออกมานะว่าทีมนักเตะลิเวอร์พูลชุดนี้จะสามารถยืดระยะไปจนจบฤดูกาลในครั้งนี้ได้หรือไม่โดยตามการรายงานข่าวล่าสุดจากด้านของทีมทอล์กระบุนะว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้เริ่มต้นการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองหลังรายใหม่กันอีกครั้งโดยที่ตั้งความหวังเอาไว้ว่าการเสริมทัพช่วงโค้งสุดท้ายนั้นจะทำหน้าที่ของพวกเขานั้นประสบความสำเร็จในการคว้าตัวผู้เล่นตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมได้ตามที่แฟนบอลนั้นต้องการ และตอนนี้ก็มีคำยืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่ามาร์ค เกฮีกองหลังคริสตัลพาเลซนั้นคือนักเตะที่ลิเวอร์พูลกำลังเจรจาอยู่ในตอนนี้และก็พร้อมที่จะคว้าตัวเข้าสู่ทีมให้จงได้ช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้ถือได้เลยนะว่าสโมสรนิวคาสเซิลคือทีมที่แสดงความชัดเจนมากที่สุดที่ต้องการที่จะ คว้าตัวกองหลังทีมชาติอังกฤษไว้ฉกไปรายนี้เข้าสู่ทีมแต่ที่ผ่านมานั้นนิวคาสเซิลก็ไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะคว้าตัวมาร์ค เกฮีเข้าสู่ทีมแต่อย่างใดแม้ว่าจะมีข้อเสนอในการยื่นอย่างเป็นทางการไปให้กับทางด้านของคริสตัลพาเลซพิจารณาแล้วในช่วงที่ผ่านมาก็ตามแต่ว่าข้อเสนอของนิวคาสเซิลนั้นก็ไม่ใช่จำนวนเงินที่ทางด้านของค่าตัวทางด้านของคริสตัลพาเลซนั้นต้องการและก็ถูกตอบปฏิเสธ กลับมาในท้ายที่สุดทางด้านของลิเวอร์พูลเองนั้นก็แสดงความชัดเจนแล้วว่ามาร์ค เกฮีนั้นก็คือตัวเลือกในการเข้ามาแทรกแทนที่ของเฟอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมของลิเวอร์พูลที่ถูกระบุนะว่าอาจจะไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมอีกต่อไปแล้วหลังจากที่จบเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านอัดเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 2-0 ในครั้งนี้นั้นโดยฟานไดค์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งว่ายังคงมีความเคลื่อนไหวใดๆจากทางสโมสรที่เกี่ยวข้องกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ที่ยื่นเข้ามาที่ตัวของเขาซึ่งนั่นทำให้หลายฝ่ายต่างก็ออกมาคาดการณ์กันว่าฟานไดค์ที่ตอนนี้อายุ 33 ปีแล้วน่าจะไม่ใช่นักเตะที่ลิเวอร์พูลต้องการอีกต่อไปแล้วในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามทางด้านของทีมทอล์กนั้นยืนยันแล้ว บอกว่าแม้ว่าลิเวอร์พูลจะแสดงความต้องการในตัวของสมาร์คเกฮีอย่างจริงจัง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่ทีมหงแดงลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถกระชากตัวกองหลังรายนี้ไปร่วมทีมได้แบบง่ายๆ เพราะนิวคาสเซิลนั้นก็เคยประสบความล้มเหลวมาแล้ว และลิเวอร์พูลเองอาจจะเป็นต้องทุ่มเทเงินสูงถึง 60-70 ล้านปอนด์เลยทีเดียว เพื่อจะให้คริสตัลพาเลซนั้นยอมพิจารณาข้อเสนอดังกล่าวในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายที่กำลังจะปิดตัวลงในช่วงสัปดาห์นี้ อะไรยังไงเฟอร์จิล ฟานไดค์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลไม่รีบร้อนจะคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่แม้จะเข้าสู่ปีสุดท้ายในช่วงสัญญาปัจจุบันก็ตามทีสัญญาปัจจุบันของฟานไดค์ที่เรียกว่าเซ็นไว้เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2021 นะฮะกำลังที่จะหมดลงในช่วงหน้าร้อนช่วงปีหน้าเช่นเดียวกับอีก 2 ตัวหลักอย่างทางด้านของ Mohamed Salah และก็เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อย่างไรก็ตามนะฮะปราการหลังในวัย 33 ปียังใจเย็นกับหน้าของสถานการณ์ของตนเอง และขอทุ่มเทกับการเล่นในฤดูกาลใหม่นี้เป็นหลักนะผมใจเย็นมากๆเลยนะและผมต้องการจะลงเล่นในฤดูกาลนี้ให้ได้ดีที่สุดผมต้องการจะเป็นส่วนสำคัญและก็มีความสำคัญสำหรับสโมสรในปีนี้ฟานไดค์ได้ตอบหลังถามถึงเรื่องสัญญาฉบับใหม่ โดยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงปีหน้าเราจะได้เห็นกันทุกอย่างมีเหตุและผลของมันนั่นคือการมองผมสถานการณ์ของผมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายแต่ผมก็ใจเย็นเป็นอย่างมากในเรื่องนี้ไม่มีเหตุผลที่ต้องนั่งลงนะฮะแล้วก็เริ่มคิดนะฮะเกี่ยวกับทางด้านของ เรื่องอื่นเพราะผมต้องการจะลงเล่นทั้งฤดูกาลนี้ และหวังว่าจะเป็นฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จสำหรับฟานไดค์ออกสตาร์ตตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลตลอด 2 นัดแรกที่พาทีมชนะอีฟสวิตและก็เบรนท์ฟอร์ดในสกอร์เท่ากัน 2-0 ในครั้งนี้ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะข่าวไม่ลือที่เชื่อถือได้ค่อนข้างจะชัวร์ไม่มั่วนิ่มเมื่อลิเวอร์พูลขยับตัวก่อนตลาดจะปิด 4 วันโดยตกเป็นข่าวว่าจะซื้อเฟเดริโก คีซ่าปีกขวาตัวจัดเต็มทีมชาติอิตาลีจากยูเวนตุสมาเสริมทัพในครั้งนี้ โดยงานนี้สื่อหลักเดอะไทม์นะฮะ BBC ลงอัปเดตนักเตะรวมทั้งเจ้าพ่อซื้อขายของทางทีมโรมาโน่ไปในทิศทางเดียวกันว่าหมดแล้วนะว่าหงแดงเข้าที่ม้าลายเพื่อติดต่อซื้อเคียซ่าโดยพาดหัวข่าวของสื่อหลักทำให้เกิดกระแสความเคลื่อนไหวในหมู่เดอะคอฟอย่างแน่นอนโดยมีทั้งโอเคกับไม่โอเคโดยกลุ่มที่โอเคเสริมดีตัวรุกคุณภาพเอามาบุกให้มันแหลกไปเลยแต่ระวังเรื่องเจ็บหน่อยนะกลุ่มนี้ต้องศักยภาพในรุกให้มันลึกขึ้นส่วนกลุ่มไม่โอเคอยากได้เบอร์ 6 แต่ว่าจะซื้อปีก บางคนก็บอกว่าอยากเล่นหน้าเป้าหรือ FSG ขี้เหนียวซื้อเตะเพียงแค่ 10 กว่าล้านพาวเท่านั้นเหรอ โอเค รายละเอียดของเขาคือเคียซ่าสัญญา 10 เดือนสุดท้าย มีตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 13 ล้านปอนด์หรือ 585 ล้านบาท ตอนนี้ซื้อปอนด์ละประมาณ 45 บาทเท่านั้น จริงๆแล้วมีข่าวลือกับลิเวอร์พูลเรื่อยมาตั้งแต่ช่วงยูโร 2020 แล้ว แต่ก็เงียบหายไป เพิ่งจะมาตูมตามในช่วงใกล้จะหมดช่วงตลาดนักเตะในครั้งนี้ เหตุผลที่เป็นข่าวเพราะว่าสัญญาเหลือ 1 ปี ถ้านับถึงมิถุนายนก็ 10 เดือน อีกทั้งดูเหมือนว่าไม่เข้าตาโค้ช เมื่อทีเอโกมอสตาไม่มีชื่อเล่นในเกมแรกให้กับจูเวนตุส ชนะโคโมไป 3-0 และก็อีกเกมหนึ่งคือเมื่อวันจันทร์ที่ชนะเวโรนาไป 3-0 ถ้าบอกคิดในแง่บวกก็แล้วกันนะฮะ งานนี้ วันที่ 25 ตุลาที่ผ่านมาเขาก็อายุ 27 ปีเต็ม เล่นปีกขวา มีความเร็ว คล่องโจมตีแดน 3D อีกทั้งสามารถยืนแผงหน้าได้ตลอดทั้งราย ทั้งด้านซ้ายหน้าต่ำ แต่ว่าหลักๆคือยืนด้านขวาเป็นประจำ ถ้าดูจากตำแหน่งการเล่นอื่นๆ คงต้องถอยไปยืนมิดฟิลด์ทั้งซ้ายและก็ขวาได้อีก ก็ถือว่าเป็นตัวรุกที่พร้อมทำงาน ประสบการณ์ระดับทีมชาติครบดีกรีทีมชาติอิตาลี ชุดแชมป์ยูโร 2020 ซึ่งท็อปฟอร์มมาก ตำแหน่งปีกขวาตัวหลักของโรเบโต มาชินินี และก็อยู่ในชุดยูโร 2024 ล่าสุด ปีก่อนเล่นไปทั้งสิ้น33 นัดกับจูเวนตุส มกราคม 2022 เข้ารับการผ่าตัดหลังจากที่ ACL นะฮะ หรือเอ็นไขว้หน้าก่อนจะกลับมาลงสนามช่วงเดือนพฤศจิกายน ปีเดียวกันนั้นหลายคนเป็นห่วงเรื่องการบาดเจ็บจากล่าสุด 2 ปีก่อน แต่ก็กลับไม่ท็อปฟอร์มเหมือน 2-3 ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ที่เหลืออาการบาดเจ็บประปรายนะครับ ไม่ได้เจ็บนานเป็นเดือนเหมือนเมื่อ 2 ปีก่อนที่หนักมากยาวนานถึง 10 เดือน หรือ 270 วัน และพอกลับมาลงสนามก็เล่นได้แค่ประมาณหนึ่งเท่านั้น อีกแง่หนึ่งก็คือว่านักเตะอิตาเลียนเนี่ยในทีมลิเวอร์พูลเท่านั้นที่ผ่านมาส่วนใหญ่ล้มเหลวในการสร้างผลงานครับ แฟนๆก็เลยกังวลใจนะว่าจะไม่ไหวอีกไหม เมื่อบวกกับการเจ็บหนักๆมาแล้วในครั้งนี้ ณ จุดนี้อาร์เน่ สล็อตนะฮะมีตัวรุกเพียบขาประจำ3คนตัวจริงโม ดิโก้ หลุย และก็ตัวสำรอง2คนโคดี้ ดาวิน แถมฮาร์วีย์ เอเวอเรสต์อีกคน และก็เบนโดกได้ถูกปล่อยยืมตัวออกไป ถ้าได้ตัวมาพื้นที่ด้านขวาคือตัวแทนของซาร่าสัญญาเหลืออีกแค่ปีเดียว รวมทั้งเป็นคู่แข่งตัวรุกหน้าลายทั้งหมด หน้าเป้าเขาก็เคยเล่นแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าไม่มีใครย้ายออกไป การเสริมครั้งนี้จะมีตัวรุกให้ใช้งานมากถึง6คน แบบเต็มพิกัดเล่นเอาทีมอิจฉาตาร้อนวูบวาบเลยนะฮะผมมองว่าเป็นไปได้สูงด้วยเลยนะ เพราะว่าริชาร์ดฮิล ผอ.กีฬาเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ว่าตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้สำหรับลิเวอร์พูลมันคือตลาดของการฉกฉวยโอกาสในครั้งนี้ เพราะการวางแผนระยะยาวทำได้ยาก บวกกับทีมของเจเก้นคล็อปจัดมาเต็มที่แล้ว แทบจะเรียกว่าหาคนมาเสริมยาก ยกเว้นเบอร์ 6 ในฝัน ของแฟนบอลเงื่อนไขในการฉีกสัญญาราคาไม่แพงชูบีอย่างแมนดี้ก็ไม่ได้เป็นนักเตะที่เอามาเองและก็เพียงแค่13ล้านปอนด์ของเคียซ่าก็ถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับผลงานที่ผ่านมารวมทั้งฝีเท้าของตัวรุกชาวอิตาเลียนรายนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ